เจริญพรค่ะคุณโยม วันนี้นะคะ แม่อยากจะ ทักทาย คนที่เผลอตัวเผลอใจ มักโกรธตัวเองเสมอเวลาที่เจออะไรเหตุการณ์อะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ ก็มักจะโกรธตัวเองแล้วก็โทษตัวเอง แม่จึงอยากบอกว่า ไม่มีใครในโลกนี้นะลูกที่ไม่เคยผิดพลาด คนไม่เคยผิดพลาดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นการที่เราบางครั้งอาจต้องผิดพลาดไปบ้าง ขอให้รู้ว่านี่คือบทเรียนเพราะบทเรียนทุกๆบทเรียนนั้นมันสอนให้เรามีปัญญา ฉันใด อย่าโกรธตัวเองนะลูก เพราะถ้าเราโกรธตัวเองแล้ว เราจะกลายเป็นคนโง่ทันที คำพังเพยของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกว่าโกรธคือโง่ โมโหคือคนบ้า เพราะนั้นเรื่องอะไรเราจะโกรธตัวเอง เพราะถ้าเราโกรธตัวเองแล้วเราจะกลายเป็นคนโง่คือคิดอะไรก็ไม่ออก หน้าตาก็ไม่สวย เพราะฉะนั้น ให้อภัยตัวเองนะลูกนะอย่าโกรธตัวเอง และวันหน้าเวลาที่เราเห็นคนอื่นผิดพลาด เราจะได้มีเมตตา แล้วก็เข้าใจเขาเหล่านั้น ทุกๆสิ่งในโลกใบนี้มีอะไรมากมายที่เราต้องเรียนรู้ และ ต้องเจอบทเรียน เพราะเหตุนี้แหละ จึงอยากบอกลูกๆที่มีปัญญาทุกๆคนว่า อย่าโกรธตัวเอง ให้อภัยตัวเองได้ วันหน้า เวลาที่ลูกเห็นคนอื่นผิดพลาด ลูกจะได้เข้าใจเขาเหล่านั้น จงเป็นบัณฑิตที่พิชิตใจตนเองโดยการ ดับความโกรธ เสียได้เป็นสุขแล เจริญพรค่ะ